กว่า1ศตวรรษบนเส้นทางพัฒนาการศึกษาให้นักเรียนในพื้นที่ชายแดนจังหวัดนราธิวาส ด้วยบทบาทโรงเรียนประจำจังหวัดนราธิวาสได้พัฒนามาเป็นลำดับ จากจุดเริ่มต้นโรงเรียนเล็กๆบนฝั่งแม่น้ำบางนารา เมื่อปีพุทธศักราช 2456 ย้ายครั้งที่1มาณโรงเรียนนราสิกขาลัยปัจจุบัน จากนั้นในปีพุทธศักราช 2519 จำเป็นต้องย้ายที่ตั้งโรงเรียนใหม่อีกครั้ง ตามโครงการพัฒนาโรงเรียนมัธยมศึกษาในส่วนภูมิภาค ณ เลขที่ 143/45 หมู่ที่ 13 ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส นั่นคือจุดเริ่มต้นของโรงเรียนนราธิวาสบนพื้นที่ 101 ไร่ 66 ตารางวา มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล อันมีทิวทัศน์ที่สวยงาม ปัจจุบัน โรงเรียนนราธิวาสจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 2,269 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 135 คน บริหารงานภายใต้การนำของ นายนิรัตน์ นราฤทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนนราธิวาส นายชำนาญฤทธิ์ช่วย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นายไตรวิทย์บุญสม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายฮาฟิซี อับดุลเลาะห์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางทิพย์กมลจันทราชา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณ ด้วยความมุ่งมั่นในภารกิจหลักของโรงเรียนต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนทุกๆด้าน ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ด้วยแอปพลิเคชัน Google Classroom และ Google Meet โดยสร้างการรับรู้แก่ครูผู้สอนในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับรูปแบบออนไลน์ ใช้การวัดและประเมินผลที่มีความยืดหยุ่น ปรับตารางเรียนใหม่ให้เหมาะสม เพื่อนักเรียนได้เรียนอย่างผ่อนคลาย นอกจากนี้มีระบบการเยี่ยมบ้านออนไลน์ เพื่อรับทราบปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเรียนการสอน สร้างการรับรู้การใช้ชีวิตตามวิถีใหม่ ส่งความห่วงใยจากครู บุคลากรทางการศึกษาสู่นักเรียนทุกคนทุกครอบครัว โรงเรียนนราธิวาสพัฒนาผู้เรียนอย่างไม่ย่อท้อเพื่อบรรลุเป้าหมาย การพัฒนานักเรียนให้เต็มศักยภาพ ยังผลให้เกิดความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ 1. รางวัลชมเชยระดับประเทศ การประกวดสวดมนต์ทำนองสรภัญญะ ประจำปี 2564 ได้รับโล่รางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 2. รางวัลชนะเลิศการประกวดเรียงความระดับชั้นมัธยมศึกษา เรื่อง หนังสือคือแรงบันดาลใจของฉัน 3. รางวัลเหรียญทองนวัตกรรมไฟฟ้าแห่งอนาคต โครงงานแสงสว่างจากเด็กเลี้ยงวัว จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ร่วมกับกองทุนไฟฟ้าเพื่อพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืน 4. รางวัลเหรียญเงินนวัตกรรมไฟฟ้าแห่งอนาคต โครงงานแบบจำลองการกำจัดขยะสร้างพลังงานไฟฟ้า จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ร่วมกับกองทุนไฟฟ้าเพื่อพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืน 5. รางวัลเหรียญทองการแข่งขันฟิสิกส์สัปยุตห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เครือข่ายภาคใต้ตอนล่างรูปแบบออนไลน์ 6. เหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลก 2021 ทีมชาติไทย ประเภทน้ำหนักไม่เกิน 48 กิโลกรัม รุ่นอายุ 14-15 ปี ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้รับโอกาสพัฒนาการศึกษาด้วยโครงการใหม่และท้าทาย 1. ศูนย์ความเป็นเลิศ โครงการความร่วมมือการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษา เนื่องจากผ่านการคัดเลือกเป็นศูนย์สเต็มศึกษาระหว่างประเทศไทยและสิงคโปร์ จากการนำเสนอบทเรียน การแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง 2. โครงการโรงเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบเพื่อพัฒนาส่งเสริมศักยภาพ และสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้กับนักเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี 3. โครงการความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ สร้างแหล่งเรียนรู้ วิจัยการเพาะเลี้ยงปูดำ และโรงเรือนเพาะปลูกแบบสมาร์ทฟาร์ม ในสถานการณ์คลื่นภัยไวรัสโคโรนา 2019 ยังโหมกระหน่ำ โรงเรียนนราธิวาสซึ่งเปรียบเสมือนเรือที่กำลังล่องไปในเกลียวคลื่น อันเป็นสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ต้องกำหนดทิศทางการจัดการศึกษาให้ชัดเจน ดุจเดียวกับเรือต้องมีหางเสือ ดังนั้น ผู้บริหาร ครู ตัวแทนนักเรียน ตัวแทนผู้ปกครอง ชุมชน กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ร่วมประชุมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 3 ปี พุทธศักราช 2565 ถึง 2567 มุ่งสู่วิสัยทัศน์ สร้างโอกาสทางการศึกษา ยกระดับการบริหารจัดการ มุ่งพัฒนาครูสู่คุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างมีความสุข ความทรงจำตราตรึงหนึ่งศตวรรษ ฝ่าคลื่นซัดลัดเลี้ยวเลาะอย่างเหมาะสม นำนาวารัตนราฝ่าเกลียวลม ชวนชื่นชมเลือดนักสู้สู่อุดมการณ์ ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนั้นก็ศิษย์ มีมวลมิตรมากมายหลายสถาน พี่และน้องคล้องใจเกี่ยวเคลียวยาวนาน สอดประสานประจักษ์แจ้งแห่งสายใย ดอกแก้วหอมดอมดมได้ไม้สัญลักษณ์ ร้อยความรักร่วมรักษามาแต่ไหน ระรวยรินกลิ่นหอมรื่นชื่นฤทัย ร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียวเขียวเหลืองเอย